สำหรับในช่วงนี้จะถือว่าเป็นช่วงของวันหยุดยาวก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีวันหยุดคือวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันที่ 10 ธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญ ก็ส่งผลให้มีวันหยุดยาวครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หลายๆเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็มีความคึกคักเป็นพิเศษเลยครับในช่วงนี้อย่างในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬเองนะครับ ถ้ำนาคา สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวทางความเชื่อความศรัทธาของสายมูสายพญานาค ก็มีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงศรัทธาของผู้คนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรในช่วงของวันหยุดยาวนี้ด้วยครับ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดบึงกาฬหลังมีวันหยุดยาว ก็คือมีวันหยุดยาวเนี่ย 4 วันนะครับ คือวันที่ 5 เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็มีวันที่ 10 เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ ทีนี้ถ้านับรวมกันจริงๆเนี่ยหลายๆคนเลือกลาพักผ่อนลางานนะครับ ในช่วงของวันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์ก็จะมีวันหยุดยาวถึง 6 วันด้วยกันนะครับ อยู่ในห้วงติดต่อกัน ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะจุดท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างถ้ำนาคา ฝั่งตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีนักท่องเที่ยวที่จองคิวไว้กับอุทยานแห่งชาติภูลังกา ผ่านแอปพลิเคชัน QueQ และการเข้าแบบ Walk-in หน้าด่าน ก็มีการทยอยขึ้นมานะครับ ชมความงดงามทางธรรมชาติ บนยอดเขาภูลังกา แล้วก็ชมปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติที่อยู่ภายในถ้ำนาคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ซันแคร็กที่ทำให้หินทรายขนาดใหญ่ มีลักษณะคล้ายเกล็ดงูหรือว่าเกล็ดพญานาคตามความเชื่อความศรัทธาของผู้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ได้กราบไหว้สักการะขอพรพระพุทธรูป ขอพรพระธาตุพระเจดีย์ต่างๆนะครับ ก็จะมีเจดีย์หลวงปู่สาว เจดีย์หลวงปู่วัง เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับ ถือว่าได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ก็สร้างความคึกคักให้กับชุมชนโดยเฉพาะที่พักทุกวันหยุดนะครับ จะถูกจองเต็มทุกแห่งทั้งในเขตพื้นที่ของอำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ และอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ไม่ต่างจากพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มอุปกรณ์ปีนเขา รวมไปถึงลานจอดรถนะครับ ต่างก็ได้รับอานิสงส์จากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมถ้ำนาคา ถ้ำนาคี มีรายได้เสริมสร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนกลับมาคึกคักได้อีกครั้ง ไม่ต่างจากแผงลอตเตอรี่นะครับ ที่หลังจากที่นักท่องเที่ยวกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงมาจากภูลังกาก็อดไม่ได้ที่จะแวะซื้อเลขที่ตัวเองชื่นชอบติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วย นี่ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ที่คึกคักมากๆเลยในช่วงนี้ โดยเฉพาะใกล้ช่วงปีใหม่แล้วสายมูสายพญานาคก็ต้องมาที่จังหวัดบึงกาฬครับ
เราขอสัมภาษณ์นิดนึง มาจากจังหวัดอะไรกันครับ
อุดรธานี
อุดรธานีโอเค มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเราจะมีครั้งสองครั้งสามเรื่อยๆนะครับโอเค สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมาเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
รอบที่สอง
ทำไมถึงได้กลับมารอบสองครับ
ข้อเดี๋ยวปังจริง
อ่า
หน้าที่การงานได้เลย
ปังปัง โอเค
ได้บริษัทที่อยากได้เงินเดือน
มาจากจังหวัดอะไรกันครับ
นครศรีธรรมราช
โอ้มาไกลกันเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับเฮงๆปังๆเด้อ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา